เปิดพลังขั้นสุดใน ไอ ดี สายฟรีเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ เราเดินทางมา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเลยครับทุกคน ผมบอกเลยว่าไม่ใช่แค่พลังอันดับหนึ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปดูฟึบโอ้โหพี่พี่ก็อันดับหนึ่งนะครับทุกคนอันดับหนึ่งทุกอย่างนะเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมและไปดูกันเลย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ ใน ไอ ดี สายฟรีพระเจ้าเต๋าเชนะครับทุกคนขั้นแรกเลยผมพาไปดูที่โบนัสการเติมเงินหน่อยละกันนะครับทุกคนโบนัสการเติมเงินนี้เป็นศูนย์แบงค์แน่นอนไป ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและตอนนี้ทุกคนช่องผมมีรับบริการนะเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนวันละ สามสิบห้า บาทนะแต่โปรโมชั่นคือถ้าจ้างสามวันขึ้นไปดันพลังฟรีหนึ่งครั้งนะผมเพราะว่าตามจริงอะถ้าคุณไปจ้างที่อื่นอะดันพลังอาจจะเสียตังค์นะแต่ของผมดันพลังฟรีนะครับทุกคนแต่เป็นเงื่อนไขในโปรโมชั่นนะครับผมก็การันตี ไอ ดี สายฟรี top หนึ่งอะครับผมเรื่องดันพลังนะ <laughs> แต่ก็พลังไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไปจริงๆนะครับทุกคนอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยืนอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ทั้งพลังและ พี วี พี นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟอาจจะร้าง เซิร์ฟอาจจะร้างแต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะเพราะว่าเนี่ยคนนี้ก็เป็นสายฟรีนะครับผมคุณยากิจังนะแล้วก็ตัว bug ก็นี่ผมพาไปดูตัว bug นะนี่ครับผมตัว bug ที่ผมไปตีเขามานะเขาก็จัด part สองทุกตัวนะครับทุกคนโกเกสึก็ part สองเห็นปะโอ้โหคือจะ part สองทุกตัวนะคนนี้นะดูเขาได้เลยนี่ดูเขาเออแต่พลังก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนี่นี่เห็นไหมคนนี้ก็เดือดครับผม part สองนี่เห็นไหม part สองโอ้โหเดือดเดือดเดือดผมพาไปดูทีมเขาดีกว่า เออ นี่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 เขาปิดตัวนะครับทุกคนนะ เขาก็จะ part สองทุกตัวเหมือนกันนะสำหรับคนนี้นะ คือ bug จริงๆ bug แบบ bug มากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปรับชมแมตช์มันๆนะครับ ทุกคนที่ผมไต่ขึ้นมา top หนึ่งได้เนี่ยผมพาไปดูนี่ในประวัติเลย นี่ทุกคนพระเจ้าเต่าเชไต่แล้วมาลองขึ้นที่สองมาก่อน แล้วผมก็ซัดขึ้นที่หนึ่งมาเลยต่อเนื่องนะครับ ทุกคน แต่ก่อนไปดูทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กันนะ และตอนนี้ผมมีตัวนั้นหมด สี่ร้อยสามสิบ ใบนะก็คือจะจัดแฟลชประกายแสงแน่นอนนะครับทุกคน แต่ก่อนจัดแฟลชประกายแสงผมขอสุ่มตัวม่วงสักสิบใบก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ให้ข้าวหอมเคเคเป็นคนกดแล้วกัน ตรงนี้นะสิบใบนี้ฟึบขอสีทอง ขอสีทอง
เท่านั้นปะ
ทองเท่านั้น เก็บมานานมาก ทองเท่านั้นทุกคน ทองเท่านั้น กดสุ่มไปก่อนละกัน จังหวะนี้เป็นยังไงสีทองไหม ทองไหมโอ้ยทอง
เฮ้ย แล้วม่วงมาอย่างเยอะ
โอ้โหลูกแก้วไฟประกายแสง
คือ ดีไหม
อยากได้มาก โอ้โหเพราะว่าผมไม่มีแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนผมเลยอยากได้ลูกแก้วแฟลชประกายแสงเพื่อมาทำแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกเพื่อต้อนรับแฟลชประกายแสง ยู อาร์
จริงปะ
เฮ้ย แล้วคือประเด็นทุกคนผมพาไปดูนะเนี่ยคือผมเตรียมหินอะไรไว้พร้อมหมดแล้วเว้ยนี่นี่หินพัฒนาฮีโร่คือผมเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วเว้ยคือผมขาดแค่ลูกแก้วมาแล้วลูกแก้วมันมาทุกคน แล้วยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะโอ้โห อีกหนึ่งรอบผมอยากได้เป็นลูกแก้วอะไรดีอะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะถ้าผมไว้ผมไว้เลือกเดือนหน้าแล้วกันตรงนี้ผมไว้เลือกเดือนหน้านะผมอยากได้เป็นลูกแก้วโกเคเซียเออโกเคเซียผมจะเอามาปลุกตื่นโกเคซี่นะครับทุกคนตรงนี้นะเพื่อจะทำให้ทีมผมพลังขึ้นไปอีกนะโอ้โหต้องขอบคุณมือขอบเคเคทุกคนตึงมาก ตึงจริง
เกินไปปะ
เออเกินไปนี่ของดองในดีผมนะครับทุกคนก็มีตั๋วดำอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบใบยังไม่ได้ซื้ออีกสองใบ แล้วก็ตั๋วอาวุธเก้าสิบหกใบซึ่งตอนแรกมีร้อยกว่าใบนะแต่ผมไปทะลึ่ง จัดอาวุธเฮลไฟเฟรมมาเพราะว่าหนึ่งเฮลไฟเฟรมที่ผมจัดอาวุธมาเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมติดด่านฮีโร่อีกปีศาจทุกคนนี่ผมพาไปดูนะฮีโร่อีกปีศาจ แล้วผมก็ลังเลว่าเอาเฮลไฟเฟรมดีไหมว่าและอีกอย่างหนึ่งเฮลไฟเฟรมมันก็เป็นตัวแบกใน ฝั่งปีศาจแบบว่า damage ค่อนข้างจัดนะผมก็เลยจัดอาวุธมันมาเลยละกันนะครับทุกคนก็เลยทำให้ตัวอาวุธผมลดไปนิดหน่อยนะแต่ก็เดือนนี้ผมยังไม่ซื้อนะตัวอาวุธนะเดี๋ยวก็ไปซื้อกันได้อยู่นะครับผมก็น่าจะเก็บทันซอมบี้แมนนะครับผมสำหรับตัวอาวุธนะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะยังไม่ซื้อนะครับผมก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ค่อยๆเก็บกันไปนะ ผมว่าผมคิดถูกแล้วแหละที่เอามันมานะแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมสำรวจป่าไม้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมพาไปรีวิวตัวละครก่อนนะเดี๋ยวค่อยพาไปดู พี วี พี นะตัวละครตอนนี้ก็เป็นซุยริวพลังยี่สิบแปดล้านนะครับทุกคนพาสซีฟพิเศษขั้นสอง ให้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะห้าดาวนะครับผมแล้วก็ของใส่เป็นเซตไซบอกแล้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคนดาวประมาณนี้แล้วก็การ buff ประมาณนี้ผมโบนัสต่อสู้อัตราต้านคี อัตรา damage เพิ่ม damage โบนัสประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปเป็นฮิวไฟเฟรมพลังยี่สิบสี่ล้านนะพันหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะห้าดาวนะครับผม ของใส่เป็นเซตพลังไฟโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีหลักที่ข้อนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น ของประมาณนี้นะซึ่งผมอาจจะโยกไปให้ไฟประกายแสงนะครับทุกคนก็คือถ้าไฟประกายแสงมาเนี่ยโซนิกผมจะหลุดทีมนะผมบอกก่อนทีมผมจะเป็นรูปร่างประมาณนี้แหละเพราะว่าผมไม่มีสายพลังมาแทนคิงนะผมคิดอยู่ว่าจะเอาฟินิกแมนมาแทนคิงดีไหมแต่คิงมันก็ยังไงเพิ่มกระหน่ำแดงได้แล้วก็เพิ่มเลือดได้นะก็เลยเอาคิงมาไว้เหมือนเดิมนะครับทุกคนต่อไปเป็นโซนิกครับผมก็ อยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะครับทุกคนโซนิกนะครับผมก็ขอไม่เปิดของนะเพราะว่ากักอยู่นะครับทุกคนนะตัวต่อไปเป็นคิงนะครับผมตอนนี้คิงก็อยู่ที่สิบเก้าล้านนะเพราะว่าคิงเราไม่มีร่าง เอส เอส อาร์ บวกกันทุกคนพลังมันเลยได้แค่นี้นะเออคือเราถ้าเรามีพวก เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเราจะปลุกตื่นพลังมันจะขึ้นไปอีกเยอะนะครับทุกคนนะตรงนี้นะก็ใส่ไอ้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะ ห้าดาวนะครับทุกคนของก็ใส่ไปเซตจักรกลนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ล้วนๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการ buff ทั่วไปนะครับทุกคนดาวยังไม่ค่อยแน่นมากนะเพราะว่าหาดาวยากมาก ต่อไปเป็น core หลักของเราเป็นโบลอสเหมือนกันทุกคนไม่มีปลุกตื่น เอส เอส อาร์ บวกนะ พลังเลยได้แค่นี้ครับผม สิบเจ็ดล้านห้าแสนนะ ก็ไอเทมเฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสามแต่เฉพาะสี่ดาวขออภัยครับผม แล้วของใส่เปอร์เซ็นต์จากกลโจมตีอัตรา critical แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมกาบับประมาณนี้เลยครับผมสวยๆนะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นโกเคสึครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็พลังที่ สิบเจ็ดล้านห้าแสนนะ เหมือนกันทุกคน รอรอปลุกตื่นโกเคสึนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับผมไอเทมเฉพาะสองดาวเฉพาะห้าดาวนะครับผมแล้วก็ของใส่เป็นเซต จากกลเป็น เอช พี นะครับทุกคนเน้นๆนะครับผมตรงนี้แล้วก็กาบับประมาณนี้ผมก็ยังทำกันได้ต่อนะทุกคนนะแล้วก็มีเป็น เมทัลไนท์ครับผมเจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงอัศวินจักรกลเจ็ดดาวเหลืองสี่ดาวม่วงแล้วก็เป็นฟินิกแมนนะผมห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงแล้วเป็นเกวินเลยพวกนี้ทั่วไปนะครับทุกคนตัวละครใน ไอ ดี ของผมนะ เป็นประมาณนี้แล้วผมบอกเลยว่าผมเตรียมของไว้แฟลชประกายแสงแน่นอนนี่ทุกคนผมมีหินเลือกพัฒนา ยู อาร์ ด้วยนะแล้วผมก็ยังมีลูกแก้วเขาเรียกว่าหินฮีโร่อยู่ด้วยนะครับผมสามารถแบบว่าแฟลชแฟลชประกายแสง part สองเนี่ยอาจจะโดนไม่ถึงสามร้อยใบถ้าดวงดีผมจะให้เข้าของ คี เค เป็นคนเปิดแน่นอนเพราะว่าผมดวงน่าจะแย่นะครับทุกคนตรงนี้นะ <laughs> เออแล้วก็วันนี้มี rate up rune เข้ามาด้วยนะครับทุกคนใครดองกันไว้ก็สามารถไปหวดกันได้นะนี่ rate up rune ผมพาไปดู อยู่ตรงไหนนี่นะ rate up rune เป็นสนามแรงบิดนะก็ค่อนข้างดีนะครับทุกคนนะก็เป้าหมายประมาณนี้นะอย่างที่ผมบอกให้ทุกคนดองให้ครบ ร้อยแปดสิบใบตามเป้าหมายของมันนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะสามารถเปิดกันได้นะครับผมสำหรับ rate up rune นะครับผม มาไม่พูดพร่ำทำเพลงผมพาไปดูที่ พี วี พี กันหน่อยแล้วกันทุกคนตอนนี้ พี วี พี ผมอยู่ที่ top หนึ่งนะแต่ผมก็หวังจะตีชนะ top หนึ่งคนนี้มาก็โอ้โหหนักหน่วงครับทุกคนดูดิโอ้โห ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้ง่ายนะทุกคนในการตีขึ้น top หนึ่ง พี วี พี ของผมเนี่ยอ่ะผมพาไปดูกับการที่ชนะคนนี้ก่อนเลยแล้วกันตามจริงผมมองว่าสองคนนี้ตึงพอกันเพราะว่าเขาเขาสลับกันขึ้นที่หนึ่งที่สองนะครับทุกคน แต่ผมมองว่าคนนี้จะตึงกว่านะเพราะว่าเกลวินเขาไวสุดในเซิร์ฟเวอร์นะคนนี้นะนะพละความเร็วน่าจะประมาณพันหกร้อยบวกๆนะสำหรับคนนี้นะครับทุกคนสำหรับเกลวินคนนี้นะ คือไวสุดในเซิร์ฟเวอร์นะแต่เขาเปิดมาก่อนแล้วคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อผมช็อตนี้ ผมไม่รู้ว่าเพราะพลัง Hellfire Flame ของผมที่จัดอาวุธมาหรือเปล่านะเลยทำให้ผมกลับมาที่หนึ่ง พี วี พี นะครับทุกคนแต่ตอนผมยังไม่จัดอาวุธผมก็มีตีแพ้ตีชนะบ้างนะครับผมแต่พอจัดมาเนี่ยเหมือนจะชนะได้ง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้ คิงเราติ๊กตอกติ๊กตอกไปแล้วคิงเขาก็ติ๊กตอกติ๊กตอกคืนมาครับผม แล้วก็จังหวะนี้เจเนาะเขาปืนใหญ่ถล่มดวงดาวหลังจักรวาล passive พิเศษขั้นสองแน่นอนทุกคนเพราะแปะเผาไหม้ทั้งทีมนะครับผมแล้วคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อครับผมช็อตนี้ยังไงและซุยรีผมดองดองอิคิโยะเข้าไปครับผมระเบิดกันไปแต่ซุยริวลูกรักเราเดือนหน้าก็จะตก meta แล้วนะครับผมตรงนี้ตอนนี้มันตก meta นานแล้วครับทุกคน แต่เพราะมันเป็นตัวอวยนะผมเลยเล่นมันอยู่นะตอนนี้คิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกคืนมาครับผมแล้วจังหวะนี้เกวินเขาเตะ stun มาสองตัวผม แต่มีเฮลไฟเฟรมเราล้าง stun ได้อยู่นะครับทุกคนแต่เจเนาะเขาซัดมาต่อไม่หยุดไม่หย่อน ยังไงดองดองอิคิโยะไปดองดองอิคิโยะไปโอ้โห แต่ไม่ค่อยเข้าเลยครับทุกคนแต่โซนิกเราฝังสี่เงามาจังหวะนี้โอ้โหกี่ damage เนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลยครับทุกคนเขาใช้เป็นคอเกริวนะและคิงเราติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผมช็อตนี้โกเคสึเราสะบั้นแขนไปโอ้โหสามสิบล้านหรือเปล่าแล้วฮิลไฟเฟนจังหวะนี้ปาดไปจังหวะนี้ ฟึบฟึบโอ้โหแรงจะจัดทุกคนฮิลไฟเฟนสิบแปดล้าน damage ครับทุกคนระเบิดไปอีกหกสิบล้านและดองดองอิคิโยติดโล่ผมเพราะว่าเป็น โกเคสึ passive พิเศษขั้นสองแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหเตะไปติดโล่รัวๆครับผม ระเบิดกันไปไม่ย่อท่อแล้วจังหวะนี้โอ้โหเฮลไฟเฟรมปาดมายังติดโล่อยู่ครับทุกคนผมขอแก้ในคลิปที่ผมจัด tier list นะมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าโล่โกเคสึเนี่ยมันโล่เดียวกับเกริวแต่แค่ทะลวงไม่ได้โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหแล้วโกเคสึเขาอุเฉพาะสามดาวปาหินมาโอ้โห ใส่ทีมผมเหลือห้าต่อหกครับผมจะไหวไหมคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมายังไงโอ้โหลูนสนามลูนมาครับผม และคือ super telekinesis มาต่อครับผมแล้วโกเคเซียเราขอ ulti หน่อยละกันศูนย์เก้า damage ทุกคนไม่เข้าเลย เข้าสู่ turn ที่สองครับผมเกวินเขาเปิดมา stun สองสยองขวัญใส่ ซุยริวกับโกเคเซียของผมนะครับทุกคนและคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกคืนมายังไงและโอ้โห stun มาอีกเปล่าติดหลบหลีกหรือเปล่าฟึบติดหลบหลีกครับผม สำหรับเจ้าตรงนี้นะแล้วเจเนาะตัว bug แข่งเกมโอ้โหห้าสิบหกล้าน damage ระเบิดเท่าไหร่รอดูทุกคน มันสำคัญที่ระเบิดนะ ตรงนี้ผมบอกเลย คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาโซนิกผมจะยืนไหวหรือเปล่าครับผมโอ้โหยังยืนไหวอยู่ครับทุกคน แต่จังหวะนี้ซัดมาต่อโซนิกผมน่าจะไปหวันแล้วนะช็อตนี้โอ้โหเรียบร้อยระเบิดสองร้อยสี่สิบล้าน โคตรแรง ดองดองคิโยะโอ้โห ระเบิดกันไปทุกคนแล้วก็จังหวะนี้เจเนาะบึ้มมาโอ้โหอีกแปดล้านหรือเปล่าโอ้โหสนามรูนผมซัดขึ้นมาโอ้โหสนามรูนผมโคตรเลย ผมบอกก่อนนะทุกคนกลยุทธ์สนามรูนเนี่ยมันสามารถ ทำลายโล่โกเกสึเข้านะเออมันสามารถเจาะโล่โกเกสึเข้านะครับทุกคนสำหรับกลยุทธ์สนามรูนตรงนี้นะเห็นปะ เมื่อกี้มันเจาะตายนะครับทุกคนเออแล้วผม อัพมาถึงเวลสี่อ่ะผมบอกเลยว่าสุดจัดจัดเออ ปึ๊บปึ๊บเฮลไฟเฟรมปาดมาจังหวะนี้ครับผม แล้วก็ระเบิดกันไปติดไม่ย่อท้อทุกคนแล้วโกเกซี่เขาซัดคืนมาโอ้โหจังหวะนี้เหลือสามต่อสี่ครับผม เอาเรากลับมานำนะครับทุกคนคิงติ๊กตอกติ๊กตอกไป ยังไงยังไงดองดองอีคิโยเตะไปติดโล่ครับผมปึ๊บเตะไม่เข้า เตะติดโล่โอ้ยโอ้ยเตะติดโล่เตะติดโล่ไม่เข้าเลยครับผม ช็อตนี้ดองดองอีคิโยต่อดองดองอีคิโยต่อ ไม่เข้าเลยทุกคนแล้วก็โกเคเซียเก็บงานโกเคเซียฝั่งนั้นหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยมันค้างเลยเนี่ย มันค้างเลยเนี่ยเฮ้ย แล้วโกเคสึมันค้างทุกคนมันตายหรือยังวะ ปึ๊บปึ๊บตายแล้วโกเคสึมันตายแล้วทุกคนแต่มันยังค้างอยู่เลยเพราะว่าเกมมันเกม bug ตอนนี้เกม bug ทุกคน damage มันแรงเกิน คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผมยังไงต่อช็อตนี้เจนอสโอ้โหผมบอกเลยว่าเจนอสนี่มันตัว bug จริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างสัปดาห์แล้วผมได้ดูในไลฟ์พี่นัตตี้นะก็เขาเอา ไอ ดี พี่บัสโนบดี้เอ็กไปลงศึกดวลนะครับทุกคนผมเห็นเขาเจออีกฝั่งหนึ่งนะและอีกฝั่งหนึ่งเขาคือฝั่งพี่นัทเนี่ยมีมาสี่ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีเจนอสตัวเดียวนะแต่สามารถชนะได้นะครับทุกคนคือโหดมากสำหรับเจ้าเจนอสนะถ้าปั้นสุดๆจริงๆนะครับทุกคนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ปาดไปฟึบฟึบฟึบโอ้โหสี่สิบล้านนะใครยังไม่ดูสามารถย้อนไปดูที่ไลฟ์พี่นัตตี้ได้นะครับทุกคน คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผมแล้วก็จังหวะนี้ปาดไปครับผมจากเฮลไฟเฟมเรา ยังไงยังไงระเบิดกันไปโอ้โหสนามรูน ถ้าไม่มีสนามรูนเจนอสจะตายไหมเนี่ยทุกคนผมบอกเลยสนามรูนผมสุดจัดโอ้ระเบิดไปเผาไหม้ครับทุกคน โอ้โห นี่นะผมตีระดับห้าขึ้นมาระดับสองนะครับทุกคนต่อไปเป็นการแย่งชิงระดับที่หนึ่งนะครับผมผมพาไปดูเลยละกันนะครับผม มาเจอกับไม้นะครับทุกคนน่าจะเป็นเขาไม่เล่นเขาไม่ได้สาย speed นะทุกคนสังเกตปะเขาไม่เล่นตัว speed นะเออ ฟึบฟึบฟึบเพราะว่าโกเคสึมาเนี่ยตัว speed อ่ะอาจจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะแต่เขามีตัว speed นะครับทุกคนแต่เขาตัว speed part สองนะแต่เขาเลือกที่จะไม่ใช้แล้วคนนี้นะ มาดูกันและโกเคสึปาหินไปจังหวะนี้แล้วมีเจนอสอีกแล้วครับผมปาดไปจากเฮลไฟเฟมเราโอ้โหหนึ่งร้อยสิบสองล้าน damage ครับทุกคนติดโล่ไปเลยสามตัวเดี๋ยวเตะมาจังหวะนี้ แล้วคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาผมเพราะเราได้เปิดก่อนมันก็ดีอย่างนี้นี่เองแล้วจังหวะนี้โอ้โหกระบองเหล็กเขา แบมที่หน้ามาโอ้โหไม่เข้านะครับทุกคนเพราะเป็นการไล่ ulti นะซุยริวไล่ ulti มาเหมือนกันครับผมแล้วคิงเขาก็ไล่ ulti ต่อเนื่องกันมาครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจน้อยเขาไล่ ulti มาบึ้มโอ้โห ไล่ ulti มาร้อยสิบเจ็ดล้านระเบิดไปอีกร้อยเก้าสิบล้าน ซุยริวดองดองไป ซุยริวดองดองไปดองดองไปดองดองไป ติดโล่ทั้งทีมครับทุกคนซุยริวลูกหลักโลทำให้เขาติดโล่ทั้งทีมได้วันนี้ผมก็สดชื่นแล้วนะเออช็อตนี้ แล้วซุยริวก็ดองดองมาซุยริวก็ดองดองมาโอ้โหซุยริวคนนี้ก็สุดพอกันนะครับทุกคน แล้วจังหวะนี้ปาดไปจากเฮลไฟเฟรมจังหวะนี้โอ้โหสี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับผม ใส่ target เดียวนะโบร้อนแล้วล่วงลงไปนอนแล้วครับทุกคนคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกคืนมาผม ยังไงต่อโกคสิโอ้โหแรงจัง แรงจัดโอ้โหสิบห้าล้าน damage ครับทุกคนโกคสิใส่ของ damage หรือเปล่าในคนนี้ แล้วคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาผมยังไงเหลือสี่ต่อสี่โอ้โหทีมพอกันเลยครับทุกคนเปลี่ยนแค่เฟย่าเป็นเจนอสนะครับผมช็อตนี้โอ้โหแต่เจนอสโกงอะเยอะ <laughs> บึ้มมาในวันนี้โอ้โห เอาเรื่องทุกคนคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อครับผม ยังไงสิยังไงสิโอ้โหตีธรรมดาไปจาก เจ้าเออเจนอนนะครับทุกคนเพราะไม่มีลูกไฟใช้นะโดนบล็อกลูกไฟจากโซนิกผมนะแต่ turn ที่สองผมบอกเลยว่าตีกันมันกว่านี้แน่นอนเพราะว่าโซนิกผมตายฮะ ไปแล้วนะครับทุกคนแล้วโอ้โหเจนอนเขาไล่ ulti มารัว โอ้โหแรงจัดระเบิดเท่าไหร่โอ้โหระเบิดไม่เข้าทุกคนติดโลกโกเกสึนะ ปู่และซุยรีผมเตะขึ้นไปร้อยสี่สิบล้านทุกคนซุยเขาไม่มีลูกไฟใช้ผมช็อตนี้และลูนโอ้โห เฮ้ย ผมบอกเลยทุกคนลูนโคตรแรง ลูนโคตรแรงทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาดูนะว่าลูนผมทำไมถึงแรงขนาดนี้นะมันมีความลับเล็กๆน้อยๆทุกคนนะบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับลูนผมนะเออ มาใครอยากดูคอมเมนต์ละกัน ฟึบมาปาหินไปเหลือสามต่อสี่ยังไงซิโอ้โหปาไปจังหวะนี้ผมใส่ซุยเรียวโดน แล้วก็ดองดอยคิโยไป แล้วก็คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาผม ช็อตนี้แล้วดองดอยคิโยเขาเตะคืนมาผม แล้วคิงเขาก็ติ๊กตอกคืนมาผม ผมบอกเลยว่าซุยริวสามารถ combo กับโกเกสึได้นะครับทุกคนเพราะว่าโกเกสึมี damage เขาเรียกว่าอะไรระเบิด damage กระดูกหักนะจะทำให้ กระดูกหักของซุยริวนี่แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนเห็นไหม rune เขายังเบากว่าผมเยอะนะ สังเกตนะ rune เขายังเบากว่าผมเยอะนะเดี๋ยวดู rune ผมอีกหนึ่งรอบทุกคนคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมา เดี๋ยวดู rune ผมรอบที่สองจะมีตัวไหนตายหรือเปล่า มารอดูกันฟึบมาโอ้ยยังยังยัง ยังแล้วคิงเราติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อครับผมช็อตนี้ แล้วก็ซุยเลียวดองดองอิคิโยปึ้มมาโอ้โหแล้วดองดองใส่แถวหลังต่อคิงลงลงไปนอนครับทุกคนดองดองต่อ ดองดองต่อทุกคนดองดองต่อ ดองดองเขาสวนขึ้นมาบ้างดองดองเขาสวนขึ้นมาบ้างครับทุกคน ดองดองอิคิโยก็เตะคืนมาจังหวะนี้บึ้ม แล้วดองดองมาต่อแถวหลังเราโอ้โหไฟเฟลลงไปนอนครับทุกคน เฮ้ยซุยริวเขาสุดเหมือนกันนะครับทุกคนช็อตนี้ โกกระสือเราปาหินไป เหลือสามต่อสองยื้อกันจัดๆทุกคนผมบอกเลยแล้วเขาเปิดมาก่อนสมกับเป็นตัว bug จริงๆนะ สมกับเป็นตัว bug ที่หนึ่งจริงนะครับทุกคนดองดองมาช็อตนี้แล้วคิงเราติ๊กตอกติ๊กตอกมาผม ยังไงมาดูกันทุกคนสนามรวมผมจะออกนะจะมีตัวไหนตายหรือเปล่าฟึบโอ้โห โอ้โห ก็ผมบอกเลยครับทุกคนเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสนามรูนของผมนะใครอยากรู้ความลับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นอนนะครับทุกคนนะ ก่อนจากลาผมฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งรอบนะผมขอกดตรงนี้ก่อนโอ้โหได้ยี่สิบเพชรโอ้โหโอ้โหอ่ะ แนวนี้ดิ แนวนี้ดิ โอ้ อันนี้นะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทุกคนฟังอีกหนึ่งรอบนะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันนะครับทุกคนแต่ของที่ดีสุดผมว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายโอน status ตรงกำสีแดงนะครับทุกคนแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ตรงนี้ก็ดีนะครับทุกคนนะแต่พวกนอกนั้นก็แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนนะครับผมประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมทุกคนคิดถึงเรื่องดันพลังหรือคิดถึงคนเล่น ไอ ดี อย่าลืมเต๋าเชนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ